อาหารที่กินมากระวังหน้าแก่ ตัวที่หนึ่งค่ะก็คือตระกูลพวกขนมของกรุบกรอบทั้งหมดที่เป็นตระกูลที่ใช้คำว่ามันคือขนมอ่ะ อันนี้มันจะมีแป้งมีน้ำตาลมีนม ซึ่งพวกนี้มันเป็นสารอักเสบที่ทำให้คอลลาเจนเราสร้างยาก สร้างน้อยถูกทำลายง่าย มันก็จะหน้าแก่หน้าเหี่ยวหน้าหย่อนคล้อยได้ง่าย อันที่สองคือน้ำตาล จริงๆ พวกขนมมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาล และอันที่สองคือน้ำตาลโดยตรง ที่ชอบใส่น้ำตาลชอบความหวานทั้งหลายเนี่ยน้ำตาลคือยาพิษสร้างอักเสบทำลายคอลลาเจน อันที่ 3 ก็คือเครื่องดื่มที่ใส่น้ำตาล เครื่องดื่มที่ใส่หวานๆเข้าไปเนี่ยรวมทั้งพวกน้ำอัดลม และกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มแอลกอฮอล์ การที่เราดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆ ฮอร์โมนแปรปรวนร่างกายจะสูญเสียน้ำ น้ำเป็นองค์ประกอบในการสร้างคอลลาเจน ดังนั้นก็ทำให้หน้าแก่ได้อีกเช่นเดียวกัน อาหารทั้ง 4 กลุ่มที่หมอพูดเนี่ย มันก็เลยจะทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะหน้าแก่หรือแก่ได้ง่าย ถ้าเรารับประทานบ่อยๆ เป็นประจำค่ะ